จ่ารีวิวดาซี่ศาลพระภูมิหน่อย ดาซี่ศาลพระภูมิ อะไรวะ
นี่ไง
อ๋อ get อ๋อศาลพระภูมิมันมาเป็นศาลสองอันเลยเว้ย
โอ้โหยอมใจความคิดสร้างสรรค์เลยคิดได้ไงว่าดาซี่ศาลพระภูมิเนี่ย
และนี่ก็คือโคตรอภิมหากาพย์ปรมาจารย์ศาลพระภูมิ
สำเนียงแบบนี้คนอีสานแน่นอน
สุพรรณอีสานและย้ำและใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเอง 100% แถมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะ
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง แต่ถ้าไม่พอใจก็จิ้มตาเจ้าของช่องเอาแล้วกัน
เรื่องความสามารถของอาจารย์นะไม่ต้องพูดถึง เรื่องภูตผีปีศาจเนี่ยอาจารย์เจอมานักต่อนักแล้วเป็นร้อยเป็นพัน
อย่าเฮ้ยอย่า
และแน่นอนกูวางอันติไม่โดน
อย่าเฮ้ย
อ้าวอาจารย์ไงงั้นน่ะบอกว่ากำจัดมาเป็นพันแต่วางกันตีไม่โดน
โหที่กำจัดมาเป็นพันนะอาจารย์ลาดเข่าล้วนเลยไม่เคย solo queue สักครั้ง
อาจารย์ครับเลนบนแย่แล้วจารย์
และจะรออะไรละสับเกียร์หนึ่งยกล้อมาแล้วเนี่ยฮัลโหลเหรออาจารย์มาแล้วบวกเลยลูกศิษย์ทั้งหลายอาจารย์มาแล้วโอ้ยอาจารย์
เฮ้ยดึง
อย่าเฮ้ย
วางล้อมผนึกสลายอันติจารย์มาแล้วอันติจารย์มาแล้วว้ายโอ้ตายแล้วจารย์มือลั่นโอ้จี้หายแล้วแต่ไม่เป็นไรจารย์เอาอยู่ลูกศิษย์จารย์เอา
ดับดี เฮ้ย ดับ ดับ
อย่าเฮ้ย
แย่
เด็กปรมาจารย์ศาลพระภูมิครับผมก็ไม่อยากตั้งข้อสงสัยหรอกนะแต่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ยไม่ต้องคิดมากคนเราก็มีมือลั่นกันได้บ้างอะ
แต่เมื่อกี้แลดมันหมัดลั่นใส่หน้าอาจารย์เลยนะครับอาจารย์
จุจุจุนี่เองเคยได้ยินคำนี้ไหมบุญคุณต้องทดแทนส่วนแขนนะต้องทำอะไร
แขนต้องชำระเหรอครับ
แขนต้องไปให้เข่าขาต่อ
อ้าวอาจารย์แล้วไปให้เขาฆ่าเพิ่มทำไมล่ะเฮ้ย
ฟังใจเย็นๆแล้วฟังนี่คือการอ้อยเยื่อ
อ่อยเหยื่ออ่อยยังไงวะจาน
โอ้ยจานจะพูดให้ฟังสมัยตอนที่จานยังเป็นวัยรุ่นนะตอนนั้นมันมีไอ้ตัวอะไรห้าวๆชื่อสุขุนงสุขุนะอะไรสักอย่างโอ้ยแรกๆจานก็อ่อยให้แบบนี้แหละหลังๆจานตบยับโดนจานไป30-0
เดี๋ยวจานกูรู้สึกว่าผิดเรื่องนะจาน
เรื่องไสยเวทมนต์ดำนี่ไม่มีใครสู้จานในทั้งนั้นหรอกโอ้โหพูดแล้วจะหาว่าคุย
คุยหน่อยจาน
ก็คุยมังไปเลยรู้จักคำนี้ไหมหลอมวางผนึกแล้วก็สลายกูไปแล้วเปิดเกียร์สามไปออดลอดโอ้ยออดลอดกูคนไหนเนี่ยกูสุพรรณหรืออีสานเนี่ยเหรอ
อย่าเฮ้ย เดี๋ยว อย่าเฮ้ย อย่า อย่าเฮ้ย
จานบอกว่าจานเก่งเรื่องมนต์ดำคาถางี้ใช่ไหมคือเมื่อวานผมเจอปีศาจมาน่าจะเป็นผีปีศาจนี่แหละอยู่หลังบ้านทำตะคุ่มตะคุ่มก้มๆอะไรอยู่แบบได้ยินเสียงฉุกฉุกฉุกฟูฟูทุกทุกทุกปีศาจอะไรวะจาน
นั่นจานเองเมียใช้ซักผ้า
ฮะอ้าวแล้วจานทำไมไม่ซักเครื่องวะน่ะ
เอ้ยว่าแต่ปีศาจนักมวยเนี่ยมันชักจะเหิมเกริมเกินไปเหิมเกริมเกินไปแล้วเนอะแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยล้อม
อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย
เอามาเลยจาน
วางผนึกสลาย
โอ้ย
เอามาเลยจาน
เฮ้ยมันไม่ตาย
ไป
อ้าวเฮ้ย
ฮะอ้าวจานกดผิดจานมือลั่นอีกแล้วโธ่
อย่าเฮ้ย
ดูจานก็พุ่งเข้าไปเป็นตัวแท้งซะเลย
โทษทีเมื่อกี้จานมือลั่นอีกแล้วกะจะใช้ศาลพระภูมิเป็นโล่กำบังที่ไหนได้เข้าหน้ากูทุกดอก
มาเฮ้ยเจออาจารย์ปัญญาอ่อนแบบนี้เนี่ยลัทธิผนึกมารของจารย์เนี่ยกูจะไม่จ้างแล้วลูกยินไปจ้างโกโจอะไรดีกว่าตั้ง 20 บาทดีกว่าเยอะ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นเนี่ยเดี๋ยวจานแสดงให้ดูไอ้ปีศาจกระลอกข้างบนเนี่ยมันโดนจานแน่ยังไงก็ต้องโดนจานแน่เนี่ยไงล้อมวางผนึกแล้วก็สลายฮะเอาไม่ตายไม่เป็นไรจานแก้สถานการณ์ได้
ไปแล้ว ไว้เดี๋ยวไปอะ อะไรวะ ไว้ กลับมาได้ไงอะ กูไปละบาย
มาเอ้ยก็ผิวเกินลากคีบมาตีเพื่อนแกเขินเลยละกันโชคดีนะคิริโตะคุง
มึงลากคลิปมาทำไมเนี่ยบ้างไอ้สตาร์เบิร์ดตีสิคลิปมากเลย
เฮ้ยใจเย็นโอ้โห
แต่ใจเย็นก่อนเรื่องปีศาจผีสากเนี่ยอาจารย์ผนึกมาเป็นร้อยเป็นพันแล้วไม่เชื่อดูนี่อาจารย์จะแสดงให้ดู
โอ้ยก่อน ก่อน
ล้อมวางฮะอ้าวกูยังไม่ครบคอมโบเลยเนี่ยคำว่าลาดเข้ากูไม่ได้พูดเกินจริง
แล้วเมื่อกี้อาจารย์ปราบปีศาจตัวอะไรไปครับ
อ๋อไอตัวเมื่อกี้เหรอมันไม่ใช่ปีศาจมันเป็นแค่โรคจิตคนบ้าและโอ้ยก่อนโอ้ยก่อนทั้งวันอยู่นั้นแหละ
วิญญาณ เอาไป ไอ้ดูดวิญญาณเนี่ยกูดูดจานโชว์เลยอะเฮ้ย
โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย โอ้ยจานโดนดูด
ผมขอถามจริงนะครับอาจารย์ที่ผมจ้างอาจารย์มาปราบผีเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อย work เลยนะอาจารย์ยัง combo ผิดเลยลูกนี้จ้างหมอปลาดีกว่า
จ้างใครก็ได้ที่ไม่ใช่หมอปลาศาลพระภูมิบนหลังกูเนี่ยไม่น่าจะเหลือ
ไม่คนละหมอปลาหมอปลาที่กูว่าเนี่ยคือหมอรักษาปลาให้มาดูแลอาการปลากูส่วนกูจะลงไปจัดการเองกูไม่ไหวแล้วกูโทรแขนเสื้อแล้วมา
ไอ้ครั้งแรกไอ้ปีศาจกระลอกมันอาจจะรอดไปได้ใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันไม่รอดแน่นอนเชื่อมือจานล้อมวางผนึกสลายเหรออ้าวใจผมแตกสลายฮะมงหัวใจผมแตกสลายไปละล้านชิ้นเลยแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลยชาวเดอร์มาไงยิง
ไปยะ อย่าเฮ้ย อย่า อย่า
โอ้ยก่อน
ล้านช็อตเป็นหนึ่งดอกแต่เดี๋ยวก่อนใค้รก็ได้ช่วยจานด้วยจานจะกลายเป็นถ้วยแล้วเนี่ย
โอ ยศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิโอ้ยโอ้ยศาลพระภูมิโอ้ยก่อน
ฟังนะคราวนี้เชื่อใจจานคราวนี้จานไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวร้อนตีมาเดี๋ยวจานเปิดเลยคราว
โอ้ย ก่อน ก่อน
อย่า
โอ้ยก่อน
นี้จานไม่พลาด จานไม่พลาดแน่นอนนั่นไง
โอ
อย่า
รอ้บสอง
ยศาล
เฮ้ย
วางล้อผนึกสลายเรียบร้อยปีศาจนักมวยก็มาเฮ้อจานจอมขมังเวทนักคุณใส่อะยูโนโอ้โหแต่ก่อนสุคุนะจานก็ตบมาแล้วใช้แค่นิ้วก้อยดีดแปะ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 เลย
พระภูมิ โอ้ยก่อน
จานครับก่อนจานจะขิงกันแล้วน่าดูสกอร์จานด้วยครับ
ไม่ไหวแล้วเว้ยสตาร์บัคจิม
มาคือปวดหัวเลยกูเกมนี้
สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็สามารถปัดเป่าวิญญาณคำสาปร้ายจนสามารถชนะได้แบบสวยงามปะมีอะไรให้อาจารย์เป่าต่อ
เดี๋ยวนะจานนี่กูต้องจ้างมือเกมเหรอ
แต่เกมนี้มันยากอย่างหนึ่งที่มันมีปีศาจหายตัวและจานจะเจอมันโอเค
การหนองก๊อตแค่มา
กูว่ากูเจอมาแล้วล่ะ
บ้านวัดป่าผนึกเวทอะไรก็มาเถอะเดี๋ยวมึงเจอวัดหนองก๊อตแค่มาอยู่เนาะ
บ้าไอ้นี้บ้านหนองก๊อตแทมมันชักจะเหิมเกิมเกินไปแล้วแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยไม่เห็นตัวแต่ตูไม่จิตสัมผัสเฮ้ยยิก
เอาบ่ เอาบ่ เล็กติการอะไรอยู่โอ๊ะ เอ้ย เอ้ยโอ้ยล่ะ
เปียงไปก่อนตายเจอไปสิ
โอ้ยเพื่อนเยอะแล้วทำเก๋านะมึงเดี๋ยวกูโทรเรียกซูเปอร์แมนก่อน ฮัลโหลบลูทไอ้ไม่ใช่บลูทสิบูทกูเองฮัลโหลครับว่างไหมเพื่อนเย็นนี้โกงสักหน่อยเปล่า
เฮ้ยชวนเพื่อนมาช่วยไม่ชวนเพื่อนมาโกง
และเกมนี้มันมีอสูรหายตัวทั้งสองตัวโอ้ยจานยาวไงดีวะเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ขอหน่อยเถอะลิงดีแก
เจี๊ยก เจี๊ยกออก ฮัลโหลรัตติการนะยูเนาะ
มึงอีกแล้วเหรอ เด้งเหรอ
เจอไปสิวัดมหาเทพผนึกมาเลยมึงเจอบ้านหนองกอดแคมกูบอกแล้วเดี๋ยวโทรบอกเพื่อนก่อนฮัลโหลบูธเอาไม่สิกูบูธ <laughs> ฮัลโหลครับ โกงไหมเพื่อน้
เฮ ยโทรไปบอกเพื่อนว่าฆ่าได้แล้วไม่ใช่ชวนโกง
มาร์คเอ๋ยโดนโรคจิตใส่ชุดค้างคาวตบไป4 ตัวขอสกอร์คืนบ้างเถอะ
จริงค่ะจริงไว้ เดี๋ยว โดนแบทตบมึงก็ไปตบแบทคืนสิคะจะมาตบหนูทำเพื่อ
วิธีแก้เกมง่ายๆแค่อยู่กับเพื่อนเนี่ยเพื่อนเปิดตายังไงมันก็ไม่กล้าเขาโอ้ย
รัตติการ everywhere แจ็คคลีแตกคลีแตก everywhere คลีแตกที่ไปละ
ชนะไหวชิวไหว ชิวไหวอย่า
รัตติการ everywhere you know
เฮ้ยฟังนะเวลาแบทแมนมันหายตัวมันจะมีเงาดำตรงพื้นแหละมองดีๆ
ดู เดี๋ยวนะโหลพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ยเวลาแบทแมนมันหายตัวมันมีสัญลักษณ์ตาอันนี้เข้าใจแต่มันมีเงาตรงพื้นจริงเหรอ
ราชการ everywhere
มันใช่เหรอ มันแปลกๆเลยนะไหนขอลองหน่อยเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆเนี่ยแถวนี้แหละ แถวนี้แหละโอ้โห
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังนายยังไง
เงาอยู่ไหนกูเห็นแค่ตาเนี่ยฮัลโหลฮะมีเงาก็แย่ละ
เราไปดูภาพช้างนะครับคุณผู้ชม
แล้วไหนวะโอ้
รัตติการ แบทแมนหนองก็แทมไอยูโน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 
ดู
เปิดสุดทุกอย่างจ้า N23 ออตาแล้วเขาไม่ได้โฆษณาเขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ซื้อใช้เองจ้า
อ้าวมาเวขิงซะแล้ว
เดี๋ยวช่างหัวเกมตอนนี้กูมีเรื่องต้องเคลียร์แล้วมา มีเรื่องต้องเคลียร์แล้วมันมีเรื่องต้องสงสัยกูเปิดสุดทุกอย่างอะไรทุกอย่างมันมีจริงเหรอถ้ามันเห็นเงาแล้วมึงจะหายตัวทำหอกอะไรอะแล้วตอนนี้ผมได้สร้างเกมมาเล่นนะครับเพื่อเป็นการทดสอบเลยแล้วก็ปรับสูตรทั้ง2เครื่องนะครับอีกเครื่องนึงจะเป็น iPhone ส่วนเครื่องนึงจะเป็นซัมซุงตัวนี้อ่ะเรามาดูจอ iPhone กันบ้าง <laughs> เนี่ยไม่เห็นเงาไม่เห็นอะไรเลยเว้ยคือแบบเดี๋ยวฮัลโหลเนี่ยทั้งที่ตัวแบทแมนของผมอีกเครื่องหนึ่งนะยืนอยู่ตรงหน้าเลยทดสอบตั้งแต่1นาทีจนถึง3 จะ 4นาทีแล้วมันไม่เห็นอะไรเลยคือมันเป็นเฉพาะเครื่องผมหรือเปล่างั้นของผมก็2เครื่องก็ต้องเป็นทั้ง2เครื่องสิเอ๊ะ เกิดคำถามเข้ามาในหัวเอ๊ะมีตูไม่เห็นคนเดียวหรือเปล่าวะมาเราจำช่วงเวลาไว้ตอนนี้3นาที32วินาทีเป็นช่วงที่ผมเดินผ่านคีล่านั่นผมจะแสดงให้เห็นว่าเนี่ยที่เขาเห็นเงาเพราะเรายืนอยู่เฉยๆหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเดินให้ดูแล้วนะ3นาที31ถึง32 33ช่วงที่ผมเดินมาจะดูซิว่ามันเห็นเงาไหม3นาที31 32 33 34 35
ไม่เห็นเชี่ยอะไรเลย
ก็น่าจะชัดเจนเต็มร้อยนะครับว่าการปรับกราฟิกสูงเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เห็นเงาแบทแมนหรือการเห็นเงาแบทแมนเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นบั๊กของบางเครื่องหรือไม่ก็เป็นบั๊กของบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับคือผมพิสูจน์เห็นแล้วว่ามันไม่เห็นนะ ทั้งเครื่องของ iPhone ทั้งเครื่องของ Android ไม่เห็นเลยนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับส่วนคลิปนี้จ่างูขอไปพักก่อนไม่ไหวเจ็บคอกรี๊ดเยอะเกินไป <laughs> รักทุกคนนะครับดูแลตัวเองด้วย
รวยรวยวะ
กูเป็นอะไรไปเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ร้อนเรียเรียร้อนมากๆบ๊ายบายนะครับรักทุกคนนะครับผม
ว่า